ไปแล้วครับสายแว้นไอรินไปแล้วครับเลยสายแว้นสร้างแก้ว
เครื่องซักผ้าเขา
สายแว้นซอยมิทีน เอาละคนละคัน ไอวา
คนละคัน
ไอวายูเทิร์นกลับมา ไอรินเอาละถอยมา
มาแล้ว
เข้าเกียร์ถอยมาบึ้นบึ้นบรึน อ่ะบรึนอ่ะบรึน
นู่นอันใหม่อยู่นู่น
อ่ะบรึน
อันนี้ไม่ยอมนั่งอันใหม่มัน
เอาหมุนเอาหมุนเอาหมุน
อันใหม่มันเป็นเพลงไม่ใช่เพลงเด็กมันเป็นเพลงแบบตืดๆอ่ะ
เอ้ยดิบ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 เขาเรียกดิบดิบ
ไหนมากดให้พ่อดูสิมา
บรึนบรึน
มาทางนี้แหละลูก
บึ้นบึ้นบึ้นไอ้วะ ไอ้ทางนี้ลูก ไอ้ดินตามไอ้วะไป คนละคันจ้ะ
ดูเพลง
ไม่ต้องแย่งกันนะคะ
เพลงมันตืดเลย
คนละเสียง
ไอวาไม่ไอรินไม่ชอบแต่ไอวาชอบ ปวด ปวดเขาอ่ะมีกำเบรกเป็น
มีโยกด้วย
โยกก็เป็น
โยกก็เป็นยายคนเนี้ยปวด
โยกโยกโยก โยกจ้าโยก
ไอรินไม่ชอบนะไอรินกลัว
ลินลินพอนั่งอันใหม่ใช่ไหมไม่ยอมเดิน
เนี่ยโยกโยกลูกจับนี่โยกนี่ โยกไปโยกมานี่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  เนี่ยไอ้ว่าจ๋า อ้าวว่าบอกอ้าวไอ้ลินมาชนทำไมอ่ะถอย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 
น้อยอยากเล่นน้ำเขาได้ไหมเล่น
เอาถอยถอยเอาดันกันละบ้านเนี่ยเอา ดันกันแล้ว ดันกันเลยนะคะ ไอ้ว่าดันมาเอาไอ้ว่า
เอ้ยมาดัน
ดัน
คนน้อยแต่แข็งแรงเว้ย
เนี่ยอันนี้ใช้ไหม
ลินไอ้ลินบอกอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
ตัวคิง
ไอ้ลินมาแล้วลินถึงก่อน ไอ้ลินถึงตาพรก่อน
อันนั้นก็โดนโกง
เดี๋ยวเรียกไอ้ว่าไอ้ว่า
มีเงินอยู่200 กว่าบาท
ว่า
เอาออกนะ
ว่าไปนู่นลินคะ
ติดตั้งเยอะนะเนี่ยหนู
ไอ้ลิน เอาหมุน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 
มันก็มีอะไรปะ
เดินหน้าไปเดินหน้าไปเดินหน้าไป
มาก ขายอะไรเอิญทำให้
เดินหน้าไป เอาละครับบันเทิงเนี่ยครับ
เอาน้องพลอยใส่นะไว้อยู่ของน้องพลอย
สายแว้นเจอกันนะ
ไงจ๊ะ หืม
คะ
ไลท์นั่นอะไรนั่นใช้ประจำมันนั้นจะไปเอาออก
คะ คะ จ้า พิวพิวพิว เข้าเกียร์ถอยเข้าเกียร์ถอยเข้าเกียร์ถอยแอนเกียร์ถอยเกียร์ถอยค่ะเกียร์ถอย
แล้วจะ
ชื่ออะไร แม่ใช้ไม่กี่อันหรอกก็ใช้อะไรอันนั้นแหละ
เข้าเกียร์ถอยจ้า
กับอันที่เอิญทำให้นะมันชื่ออะไรวะ นั่นแหละแค่นั้นแหละ เพราะว่าได้อันใหม่ที่มาเล่นหวยลาน
ไอรินไปดึงแม่เอิญมาทำไมล่ะลูก
ไป24
ไอ้วะไอ้วะไปไอ้วะถอยไปแล้วไอ้วะโยกโยกเอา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 ละ
หมดแล้ว
<laughs>
ยังเหลือเยอะอยู่
มันเรืออย่างมัน
เอา
ล็อกติ๊กแตกกูก็ไม่ได้เล่น
เอาไว้
เบรกหน่อยสิคะ ลินทางนู้นทางนู้น
ยูทูบก็ไม่ได้เล่นในเครื่องนั้น
ลิน วายทางนู้น
นี่ไปนี่
ไอ้วายอยู่นู้นไอ้วายอยู่นู้นเอา
ลืมรหัส
ไปหากันเลยไอ้วายอยู่นู้นไอ้วายอยู่นู้น
อันเนี้ยเรื่องก็
เอาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าโอ้ย มาวะ
คืออะไร
ไอ้วะ มาจ้า ไอริน
ไม่อันนี้มันเกมหรือเปล่า
หือเออ
เพลงโยกโยก
เขาส่งมา
เข้าเกียร์เข้าเกียร์มาแล้วมาแล้วไอ้วามาแล้ว
เออมันบอก
โยกโยกเข้าเกียร์เดินหน้าเข้าเกียร์เดินหน้า เดินหน้ามา เดินหน้ามาหาตา
เออตัวเครื่องมันสิหลายไอ้อันตอนที่ซื้อมา
เดินหน้ามาหาตา
คนที่ทำน่ะมันโหลดอะไรมาไม่รู้แล้วมันไม่ลบ
ไม่มันเขาก็ไม่ได้เลือกเนาะ
เดินหน้ามาหาตา มามามา
เออ
เขาก็นั่นเลย
เรียน
แล้วมันเอาออกมันใช้
ไอเรียน
Wi-Fi มันไงพอมันส่งแล้วมันเชื่อมของมันอ่ะ
เรียนจ้า นี่ของว่า กดนี่ไงลูก
ใช่ไปให้แม่บ้างนะ เยอะเยอะ เออ ใช่ไปย้ายสอนบ้างนะ
เก่ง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 ทั้งคู่เลย
นี่ไงผ้าห่มว่าหนาวปะลูกอู้ยายขอห่มหน่อยนะผ้าห่มใคร
อย่าหนาวหนาว
<laughs>
หนาวหนาว อย่าทำ
ถอยหลังถอยหลังเข้าเกียร์ถอยหลังแล้ว
เอ๊ะ
ไอรินเข้าเกียร์ถอยหลังไอวาเดินหน้ามา ไอวาเดินหน้ามาหายายวันแล้ว มาจ๋า มาจ๋า
ยุบ จ๊ะเอ๋
ไอวาไอริน ลินจ้า
เล็บ
ไอวานู่นแม่เงินอยู่นู่นเอิญไอวา แม่เงินอยู่นู่น
เร็ว
เอาแล้ว
โอ้ถอยหลังถอยหลังเลย
เอาถอยหลังนะลูก เอาเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าใส่แว่น
โอ้ยเขาหัดเดินน่ะ นำหน้าเขาไม่ได้หัดถอยหลัง ยายคนเนี้ย โอนเศร้าลบหรอบอก
โอ้ย
โอ้ยถวยซ้ำยายกับบ่มีเวลาจะเก็บ
บอกว่าก็ จุ๊บ
ยายนี่ไง
ไอรินนี่แน่นอนจังเลย สายแว้นซอยมิดทีน ไอวามาบ้ามามามาไอวามาแล้วมาแล้วมาแล้วใจ ไอวามาถึงก่อนตบมือไอวาหน่อย
เอาเธอจะไม่ได้ใช้ได้ไงก็แม่ใช้เว็บนี้อยู่
อะไร
เว็บอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ใช่
มันคืออะไร
ไอรินจ้า
แม่อาจจะเข้าในเบราว์เซอร์ไม่ได้เข้าตรงหน้านี้ไง
บ้าไม่ใช้แต่ไลน์
เออเออช่างเถอะ
เอาแย่งกันแล้วเอาจะเล่นด้วยกันแล้วเอา
ก็ทำให้ใช้ ใช้ไป24.82
ใช้แม่ไม่ได้กดตรงหน้าตรงนั้นไงข้างหน้าอะ
ไอรินเก่งเนาะพ่วงสองคันเลย
แม่เข้าในไลน์อะ
ไอริน
แอป 10 วิดี
ดันไอวาออกไปเร็ว
เอาวิดีโออะไรตั้ง133
ดูอะไร
ดันไอวาออกไปดันไอวาออกไปเออโอ้ดูดิไอรินเก่งจังเลยดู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  ดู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 ไอรินพ่วงสองเลย
ปลาก้มหน้า
ลินจ๊ะ ไอรินขาพาพี่ไอวาเดินเล่นเลย ไอวา โยกลูกโยกเออ จ้า อ้าวเทียบท่าแล้วเทียบท่าแล้วจอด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 
เบื่อแล้วเบื่อแล้วเบื่อ
มาหาตามาใครจะมาหาตามา ใครจะมาหาตามาแล้ว ไอวาหรือไอรินคะ ไอรินมาถึงก่อนหรือเปล่าหรือไอวามาถึงก่อนไอวา ไอรินมาหาตาก่อนเร็ว ตารออยู่นี่ ไอวาถอยมาถอยมาถอยมาหาตาพรเร็ว เอาแล้วไอรินไม่ให้มาไอรินกันไว้แล้ว บางลายไอรินบางลายมาแล้วไอรินมาแล้ว ไอริน
อืมก็เคลียร์เรือ
ไอริน
เรือ
ไอรินมาแล้วไอรินมาแล้วโอ้ยหนึ่งสองสามตุ้ม สองที่ถึงเลยเหรอ ฮะ ว่า ไอวาเดินหน้ามาสิลูก ไอวาคะ เอาแล้วไอรินไปแล้วไอรินสายแว้น ว่าจ้า ไอวา ว่าจ้าตาพรอยู่นี่ หันมาหันมาเลี้ยวซ้ายมา
หวีผม
เจอคลิปหน้าครับท่านผู้ชม
หวีผ ม
ได้รถนั่งมาทั้งคู่
ทำอะไรกัน
ไม่ต้องแย่งกันครับ ขอบคุณครับทุกกำลังใจสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ